สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาชวนสาวๆบำรุงผิวหน้าด้วยการมาส์กหน้ากันค่ะ กับแบรนด์ที่เพิ่งส่งของมาให้เราลองเล่นก็คือ MyBeautyDiary Mask นะคะ อันนี้ไม่ใช่เซตแรกหรอกเวลาเขามีอัปเดตสูตรใหม่เนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ทรายได้ทดลองแล้วก็ที่เคยอัปเดตให้สาวๆชมกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะมาดูว่าเขามีของเล่นใหม่อะไรกันบ้าง เซตที่ส่งมานะคะก็จะเป็นเซตใหญ่อย่างนี้อ่ะแล้วก็มีสูตรใหม่อ่ะสูตรอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่เป็นกล่องใหญ่อย่างนี้นะคะ มีจับเป็นหูหิ้วได้ด้วยน่ารักไหม ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้าอย่างเร่งรัด ก็คือเน้นในเรื่องการยกกระชับผิว แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสนะคะ กล่องหนึ่งจะมีทั้งหมด 15 แผ่น จะมีสูตรที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คือสูตร Bulgaria White Rose นะคะแล้วก็ 2 สูตรใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาก็คือ Collagen Firming กับสูตร Q10 Rejuvenating นะคะ เปิดดูข้างใน กล่องนี้แถมไอ้นี่ด้วยอะ ลิปบาล์มแกะใช้ไปแล้ว 1 กล่อง อันนี้คือกล่องที่ 2 ที่ได้มาปุ๊บ ด้านในเป็นแบบนี้ อย่าตกใจไม่ครบแอบหยิบออกไปแล้ว นี่คือตัวลิปบาล์มที่เขาแถมมานะคะ เป็น Honey Lip Essence Repairing Effect ค่ะ จะบอกว่าหอมน้ำผึ้งมากปึ๊บ อีกหนึ่งกล่องที่เป็นพิเศษออกมาสำหรับปีนี้นะคะ ก็คือเป็นกล่องที่ All in One Limited Edition ตัวนี้เป็น Limited นะ ก็คือรวม 5 สูตรที่ขายดีที่สุดในปี 2012 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ซึ่ง 5 สูตรขายดีของเขาอย่าแปลกใจมาหลงเหลงจริงๆ มันมีทั้งหมด 10 แผ่น แต่แอบหยิบออกไปแล้วนั่นเอง ก็จะมี 5 สูตรนะคะ มาดูกันว่า 5 สูตรไหนที่โดดเด่นที่สุดในปีที่ผ่านมาปึ๊บ สูตรแรกนะคะ ซองสีเขียวนี้ก็จะเป็น Apple Polyphenol Mask นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องควบคุมความมัน คนไทยชอบแน่นอน <laughs> ต่อมานะคะคือ Black Pearl นะคะ Black Pearl ตัวนี้จะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสเรียบเนียน ต่อมาเป็น Arbutin Whitening Mask นะคะ ตามสรรพคุณของ Arbutin เลยก็คือช่วยเรื่องความกระจ่างใส ต่อมาตัวนี้ไม่ให้ดู <laughs> เอาดูตัวนี้ก่อนนะคะ Lemon with C Mask ค่ะ ตัวนี้เพิ่งออกมาไม่นานนะคะ ลองไปเรียบร้อยแล้ว วิตามินซีช่วยในเรื่องปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นเช่นกันค่ะ ตัวที่แอบหุบไว้ไม่ให้ดู เพราะว่าเขาคือตัวใหม่นั่นเอง อันนี้คือใหม่ล่าสุดล่าสุดจริงๆ เป็นสูตรคาเวียร์ค่ะ ก็คือที่เราจากกันแหละไข่ปลาคาเวียร์จากปลาสเตอร์เจียน ช่วยในเรื่องการคืนความยืดหยุ่นให้ผิวนะคะ ก็ช่วยผิวกระชับขึ้นค่ะ หน้าตาซองด้านในเขาจะเป็นแบบนี้ นอกจากสูตรนี้นะคะ ก็ยังมีสูตรอื่นที่เรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างสูตรที่เป็น อะไรบ้าง ไฮยาลูโรนิก สูตรเย็น สูตรไวน์แดง สูตรซากุระ cherry blossom อันนี้ปุ๊บ เป็นสูตรเดิมที่มีกันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสูตรใหม่ๆกันดีกว่าเนาะ อย่างที่หยิบมาให้ดูแล้ว ตัว โอ้โห เต็มมือ ทั้งหมด 8 สูตรนะคะ วันนี้ทรายจะมา Mask หน้าให้ดูกัน หลายคนใช้ Mask หน้า แต่ถ้าไม่รู้วิธีใช้ที่ถูกต้องแล้ว การ Mask หน้าก็อาจจะได้ผลลัพธ์ได้ไม่ดีเท่านะคะ ก็วันนี้เอาสูตรไหนดี อยากเห็นสูตรไหน <laughs> เอาเป็น ขอเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวดีกว่า ทรายขอเป็นตัวนี้ ตัวใหม่เหมือนกันนะคะ เป็น Collagen Firming Mask นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องให้ Instant Plumpness ให้ผิวอิ่มฟูเต็มนะคะ กระแสคอลลาเจนมาแรงเราขอลอง Mask ตัวนี้ดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการ Mask หน้าทำยังไง ซึ่งแน่นอนก็ต้อง clean makeup ออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไป clean makeup แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ไป clean หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการ Mask หน้านะคะ ก็คือต้อง clean ผิวหน้าเนี่ยให้สะอาดก่อน เพราะถ้าเรายังมีคราบเครื่องสำอาง มีคราบน้ำมันอยู่เนี่ย มันก็จะซึมได้ไม่ดีนะคะ ก็เป็นการอุดตันไปต่างหาก อย่างที่บอกว่าวันนี้จะเลือกใช้ตัวคอลลาเจนนะคะ ฉีกซองปุ๊บออกมา ขนาดของเขาทำเป็นขนาดที่พกพาง่ายเขาบอกขนาดเท่าโปสการ์ด ปึ๊บ ฉีกมาด้านในเป็นแผ่น Mask แบบนี้ ก็จะแปะพลาสติกมาด้านหนึ่งนะคะ เวลาใช้จะเอาด้านที่ติดกับพลาสติกอะแปะลงไปข้างหน้า คลี่แผ่น Mask ออกนะคะ แล้วก็ลอกแผ่นพลาสติกออกนี้ ปึ๊บ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ แนะนำว่าให้ test ก่อนด้วยการแตะเจ้าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนื้อ Mask อันนี้นะคะ ที่มีตัวเนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็ test ที่หลังใบหูไว้ก่อน ทาทิ้งไว้ก่อน ถ้ากลัวแพ้นะ แล้วก็ดูว่า เอ้ย ถ้าไม่มีอาการแพ้อะไรก็สามารถนำมาใช้ Mask หน้าได้ค่ะ วางปุ๊บ เนื้อ Mask เขานะคะ บางมาก เห็นไหมว่ามันดูดวืบเข้าไปที่หน้าเลย คอนเซปต์เขาบอกว่าให้ระยะห่างของฉันกับความสวยเท่ากับศูนย์ <laughs> ก็คือแผ่น Mask แนบสนิทกับผิวหน้า สามารถให้ได้รับการบำรุงเต็มที่เราผิวเราก็จะสวยค่ะ ปึ๊บ ตัว Mask ดูดเข้าไปบนหน้าดีมาก แล้วก็แผ่น Mask เขาบอกว่าชุ่มมาก เขาบอกว่า Mask ทุกสูตรนะคะ ของเขาจะมีส่วนผสมของ hyaluronic นะคะ ก็คือเติมความชุ่มชื่นว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามมันจะมีตัวนี้อยู่แล้ว ก็คือ Mask เสร็จที่เราต้องสัมผัสได้แน่นอนครั้งแรกก็คือความชุ่มชื่นนั่นเองค่ะ Mask หน้านะคะ พอแปะทิ้งไว้อย่างนี้ให้ทิ้งไว้ 15-20 นาที บางคนเสียดายแปะไว้ครึ่งชั่วโมง จะบอกว่ามันผิดมากๆ เพราะเมื่อไหร่ที่ Mask แห้งเกินไปนะคะ แทนที่มันจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวมันเป็นการดึงความชุ่มชื่นออกจากผิวเราไป เพราะฉะนั้นอย่าเสียดายแปะไว้ แค่พอให้ Mask แบบ รู้สึกแห้งขึ้นนิดนึง 15 นาทีไม่เกิน 20 นาทีเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ก็เดี๋ยวขอไปนั่งชิลเคลิบเคลิ้มกับการ Mask หน้านะคะสำหรับตัวนี้ใช้ว่ากลิ่นอ่อนมากอะแทบไม่มีกลิ่นกลิ่นหอมบางๆกลิ่นเหมือนแป้งๆเลยอะชอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังผ่านไป 15 นาทีแล้วลอก Mask ออกผิวจะเป็นอย่างไร Mask ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีเรียบร้อยค่ะ มาลอก Mask ออกกันปุ๊บ เฮ้ย บริงไหมล่ะ สำหรับสูตรคอลลาเจนนะคะเขาจะช่วยให้ผิวเนี่ย กระชับแน่นขึ้น firm ขึ้น ไม่ใช่ firm ฟูขึ้นอะ อิ่มผิวอิ่มความชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ช่วยให้ดูกระจ่างใสของทรายว่ามันดูใสขึ้นนะ แล้วก็ การใช้ Mask ของทรายเพื่อไม่ให้เสียดายของนะคะ แผ่น Mask มันยังเหลือ Mask พออยู่ลูบตัวเลยบำรุงผิวตัวต่อ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ ที่หน้าเนี่ยมันยังมี Mask เหลือชุ่มๆนะคะ ก็ใช้นิ้วมือนวดเบาๆ ให้เนื้อ Mask ที่ยังเหลือบนหน้าเนี่ยซึมเข้าผิว ลูบเผื่อลงมาที่คอด้วย เรียบร้อยแล้วใสขึ้นจริงจังนะอันนี้ ชอบเป็นอีกหนึ่งสูตรโปรด เพิ่งเคยลองสูตรนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ทำให้หน้าฟูขึ้นชุ่มชื่นขึ้นมากนะคะ ก็สำหรับสูตรอื่นที่เหลือ เดี๋ยวจะหยิบทยอยมาใช้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะอัปเดตเป็นมินิรีวิวให้ชมกันในหน้า Fanpage และใน Instagram นะคะ ว่าหยิบสูตรนี้ขึ้นมาใช้แล้วรู้สึกอย่างไรสำหรับทรายสูตรคอลลาเจนก็คือให้ผิวชุ่มแน่นแล้วก็ดูฟูขึ้นดูใสขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณทาง MyBeautyDiary นะคะ Mask ขายดีอันดับหนึ่งใน ฮ่องกงและไต้หวันที่ส่งตัวนี้มาให้ทรายลอง ส่งมาให้ทรายลองนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย